สวัสดีครับ ผมเก่งอริทัศน์เลิศรวมโชค วันนี้มาที่ความหมายของเลข2นะครับ บทวิเคราะห์เลข2นะครับว่าเป็นตัวแทนของดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์มีบทกลอนหนึ่งที่น่าสนใจในทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือดวงจันทร์ที่ปราศจากมลทินหลุดไปในอากาศว่างๆย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงนี้ฉันใดนะครับ ก็คือว่าดวงจันทร์นะครับเป็นดวงดาวที่ไม่มีแสงในตนเอง อาศัยแสงที่ผ่านจากโลกนะครับ มากระทบดวงจันทร์แล้วให้แสงเวลาค่ำคืน ถือว่าเป็นดวงดาวที่มีความสดสวยและสว่างนะครับ ท่ามกลางดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะนะครับ ดวงจันทร์ก็คือราชินีนะครับ ที่มีความโดดเด่นและแตกต่างที่สุดนะครับ ในทางตำราโหราศาสตร์ก็มีตำนานนิทานชาติเวรนะครับ ตำราโหราศาสตร์ก็กล่าวไว้ว่า ดวงจันทร์ถูกสร้างขึ้นมาจากนางฟ้าทั้ง 15 องค์ ส่วนจะเป็นอย่างไรเรามาเรียนรู้กันได้เลยนะครับว่าพระอิศวรนะครับผู้เป็นเจ้าได้สร้างพระจันทร์จากนางฟ้า 15 องค์ โดยไล่พระเวทให้นางฟ้า 15 องค์ให้ละเอียดลง และห่อหุ้มด้วยผ้าสีเหลืองอ่อน แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นพระจันทร์เทพบุตรขึ้น มีกายเป็นสีนวลทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์แก้วประมวลนิวัตรและวิมานแก้วสีมุกดา ทรงอัชวราชเป็นพาหนะ อัชวราชก็คือม้านะครับ สถิตในบุรพาทิศก็คือทิศตะวันออกนั่นเองนะครับ อันนี้คือตำนานของพระจันทร์นะครับ ถูกสร้างขึ้นด้วยนางฟ้าทั้ง 15 องค์นะครับ แต่ในทางตำนานเขากล่าวไว้อย่างนี้นะครับ ตำนานเนี่ยเป็นเรื่องราวที่จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ที่มีความสนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาในเรื่องของคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล คู่ทรัพย์ คู่โชคของดาวแต่ละดวงเมื่อมาชนกัน คนโบราณมักจะแต่งนิทานเรียกว่านิทานชาติเวรเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่เข้าใจง่าย และเป็นการสั่งสอนในเรื่องของการพยากรณ์ เช่นการยกตัวอย่างการอธิบายเพื่อที่จะทำให้เรามองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ นิทานเรื่องของพระจันทร์มี2เรื่องด้วยเองนะครับว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ พระจันทร์เกิดเป็นผู้เข็นใจจึงไปขอกู้เงินจากพระราหูก็คือเลข8นะครับ ซึ่งเป็นข้าบดีมาทำทุน คั้นนานเข้า พระราหูคหบดีไปทวงเงินจากพระจันทร์ผู้ยากจน พระจันทร์ยังไม่มีเงินใช้หนี้จึงได้หลบหนีซ่อนตัวอยู่ที่อื่น พระเสาร์คือเลข7นะครับ เกิดเป็นพ่อค้าคหบดีและเป็นสหายของพระราหูคหบดีเข้า ได้เดินทางไปค้าขายในที่ต่างๆ แล้วก็เผอิญไปพบกับพระจันทร์เข้า จึงนำความไปบอกกับพระราหูซึ่งเป็นสหายมิตร พระราหูจึงไปตามพระจันทร์ พระพุธนะครับก็คือเลข4ซึ่งเกิดเป็นสุนัขได้เห็นเหตุการณ์ที่พระราหูกำลังทวงเงินพระจันทร์อยู่ มีการ ฉุนเฉียว มีการฉุดกระชากกันนะครับ พระพุธเนี่ยก็เลยเกิดความสงสารพระจันทร์ นะครับ จึงได้กระโดดเข้าไปกัดกับพระราหูเข้า พระจันทร์พอได้โอกาสก็หลบหนีพ้นไป อันนี้คือตำนานเรื่องที่1ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเขากล่าวไว้ว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีเศรษฐีหัดวิสัยมีบุตร3คน ครั้งถึงเมื่อ การมีภรรยาแล้ว บุตรทั้ง3คนได้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน ครั้นถึงเวลาตักบาตร พี่ชายคนใหญ่ได้ขันทอง คนรองได้ขันเงิน ส่วนน้องคนสุดท้ายไม่มีขันใส่บาตร จึงได้เอา กระทายนะครับ ที่ทำด้วยไม้มาเป็นภาชนะ พี่ชายใหญ่อธิษฐานขอเป็นพระอาทิตย์ส่องโลกในเวลากลางวัน ส่วนคนรองขอเป็นพระจันทร์ส่องโลกในเวลากลางคืน น้องสุดท้องได้ยินจึงโกรธมาก จึงอธิษฐานขอไปเป็นพี่ชายใหญ่ของพระอาทิตย์และพระจันทร์ ครั้นถึงมรณะแล้ว คนทั้งสามก็ได้ไปเกิดตามความปรารถนา น้องคนสุดท้องนะครับ ได้เกิดเป็นพระราหูก็คือเลข8นะครับ จึงเมื่อพระราหูมาพบกับพระอาทิตย์จึงเกิดสุริยุราคา และเมื่อพระราหูมาเยี่ยมพระจันทร์ก็เลยเกิดจันทรุราคานะครับ อันนี้คือตำนานเรื่องที่2เมื่อตำนานทั้งสองนี้กล่าวมาข้างต้นนะครับ เรามาดูในเรื่องของการพยากรณ์ตามตำรานะครับว่าเป็นอย่างไร ตามตำราเขากล่าวไว้ว่า เมื่อพระจันทร์ถูกสร้างขึ้นด้วยนางฟ้า 15 องค์ จึงมีลักษณะเป็นสตรีที่มีรูปร่างงดงาม น่ารักน่าเอ็นดูมีนิสัยอ่อนโยนละมุนละไม เปลี่ยนใจง่ายขี้หึง แสนงอนตื่นตกใจง่าย แต่เมื่อถึงคราวกล้าก็กล้าอย่างพิศวงนะครับ ช่างประดิษฐ์ชอบอ่านหนังสือและรักโครงกรฉันกราบ รักในเรื่องของความงามรักศิลปะ ลักษณะเป็นคนร่าเริง เพลิงพิศวาสแรงเร้า เป็นคนเจ้าเสน่ห์แสดงว่าสวยงดงาม ตามตำราโหราศาสตร์กล่าวว่าเมื่อผู้ใดลัคนากุมจันทร์มักจะพยากรณ์ว่ามีรูปร่างงดงามใจบุญ อุดมด้วยยศทรัพย์สมบัติตามตำราจักรพรรดิประทีปคือว่าลักษณะปฏิสนธิมีคุณอันประเสริฐอำนาจอิทธิพลในตนเองนะครับแสดงว่าใน อีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าเลข2เนี่ยก็คือว่ามีเขาเรียกว่ามีพุทธคุณในตนเองนะครับคือว่ามีอำนาจในเรื่องของในด้านทางประเสริฐมากกว่าในด้านของทางร้ายๆนะครับ สามารถช่วยเหลือดูแลคุ้มภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ ตำรายังกล่าวว่า ผู้ชอบ พระจันทร์นะครับผู้ชอบพอรักใคร่กับพระพุธนะครับ พุธต้องจันทร์จันทร์ต้องพุธในดวงชะตาดีมาก เพราะว่าในตำนานเรื่องที่หนึ่งเราจะเห็นว่า พระพุธนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพระจันทร์โดยที่ว่าไม่หวังสิ่งตอบแทนแสดงว่าเป็นคู่มิตรในเรื่องของรักแท้เกิดขึ้น ตำนานบทกลอนคู่มิตรเขากล่าวว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูก็คือ1551จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ก็คือ2442อันนี้แหละครับเป็นคู่มิตรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรักแท้นะครับ แต่ก็ไม่ถูกกับพระอาทิตย์นะครับพระจันทร์ เคยทำชั่วกับพระอาทิตย์ก็คือว่าไปนอกใจพระอาทิตย์ทั้งๆที่ตนเองเนี่ยมีสามีอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าจันทร์กับอังคารร่วมรัศมีกัน2ดวง มักจะทำให้คนเป็นคนเจ้าชู้นะครับตำนานเรื่องหนึ่งก็คือว่ามี พระจันทร์เนี่ยไปมีชู้กับพระอังคารนะครับ ทั้งๆที่ พระจันทร์เนี่ยเป็น ภรรยาของพระอาทิตย์อยู่แล้วแต่อยู่มาวันหนึ่งก็ไปมีชู้กันทำให้พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก็คือ1221เป็นคู่ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับส่วนถ้าพระจันทร์กับพระอังคารร่วมรัศมีกันเมื่อไหร่การทำนายก็จะเกิดว่าคนที่แต่งงานแล้วก็จะกลายเป็นคนเจ้าชู้นะครับเป็นคนมีเสน่ห์พอใจแต่ในด้านของกามอารมณ์เขาเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ มั่วสุมอยู่ในเพลิงสวาทและพระจันทร์นี้เป็นลูกสาวของพระพฤหัสบดีก็คือเลข5 2552เป็นตัวเลขที่ไม่ถูกกันนะครับเพราะนะครับพระพฤหัสบดีนะครับผู้เป็นพ่อเนี่ยเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมนะครับนางจันทร์เป็นผู้หลงระเริงในกามารมณ์ย่อมไม่ถูกกับศีลธรรมแน่นอนนะครับเป็นคู่ที่ขัดแย้งในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ความรักใคร่นี่เกิดขึ้นอันนี้คือในทางตำรานะครับ คอยเข้าข้างกับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นลูกเขยก็คือ 1551 ก็คืออาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่แหละเพราะว่า เลข1มีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดนะครับเพราะว่า เลข1เป็นบุคคลที่เรียนรู้ได้ไวนะครับเลข1เข้ามาเรียนในสำนักเรียนก็คือที่สาปาโมทนะครับสามารถเรียนรู้ได้ดีได้เร็วได้ไวเรียนรู้ทุกๆศาสตร์ที่อาจารย์สอนและก็เป็นคนที่มีหัวดีหัวไวแล้วก็มีความโดดเด่นในตนเองนะครับพระพฤหัสบดีจึงชอบลูกเขยมากก็คือเลข1ทีนี้ เลข1 1551จึงกลายเป็นคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันโฉมตรูพุธนงเยาว์จึงเกิดคู่มิตร2ตัวเลขเกิดขึ้นในนิทานเรื่องนี้นะครับ ที่บอกกับพระอาทิตย์เรื่อง พระจันทร์มีชู้นะครับก็เพราะว่า ก็ในเรื่องของเลข1นะครับด้วยเหตุนี้พระจันทร์จึงไม่ถูกกับพระพฤหัสบดีถ้าพระจันทร์กับพระพฤหัสบดีต้องกันนะครับ หรือพระจันทร์ต้องกับพระพฤหัสบดีมักถูกตำหนิติเตียนในทางที่ไม่งามนะครับมักจะมีเรื่องเสื่อมเสียเกิดขึ้นในการดำเนินและใช้ชีวิตนะครับพระจันทร์เกลียดมากก็คือพระราหูเพราะว่าในตำนานเนี่ยกล่าวว่ามีเป็นนายทุนหน้าเลือดนะครับแล้วก็เพราะว่าพระราหูเป็นคนที่มีรูปร่างไม่งามนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นนายทุนหน้าเลือดนะครับราหูเนี่ยชอบเย้าหยอกจันทร์ถ้าราหูทับจันทร์มักเป็นอันตรายแก่เจ้าชะตาพระจันทร์เป็นดาวสุภเคราะห์นะครับแสดงว่า ถ้า2882นะครับแต่ส่วนมากไป แต่มันก็มีด้านดีอยู่ตรงที่ว่าการใช้2882เนี่ยสามารถกู้เงินผ่านคนจึงนิยมใช้289นะครับแต่ถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้789มากกว่า289เพราะว่าในตำนานบางท่อนนะครับถ้าเป็นคนที่ดวงไม่แข็งพอหรือว่าตัวเลขไม่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตนะครับการใช้289เนี่ยมักจะแพ้ดวงตนเองนะครับและถ้าจะใช้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์จริงๆนิยมใช้คู่มิตรไปแล้วก็คือ7887นะครับอย่างน้อยมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นข่าวสารกระแสนิยมนะครับเราก็จะได้รับรู้ข่าวสารจากเพื่อนรักมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในด้านดีก็คือ ธรรมชาติของอารมณ์มีจิตใจที่มั่นคงนะครับเหมือนเพศแม่นะครับเพศแม่เนี่ยเป็นคนที่อุ้มท้องเรามานะครับ9เดือนแสดงว่าเลข2ข้อที่เปรียบเหมือนเพศแม่เนี่ยมีความเข้มแข็งมีความอดทนแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้างเห็นไหมครับ ความแข็งแกร่งก็คือว่ามีความอดทนที่สามารถอุ้มลูกมาได้9เดือนก็คือไม่แข็งกระด้างก็คือมีนิสัยอ่อนโยนนะครับจึงเปรียบเสมือนเพศแม่ดีๆเพราะว่าเลข2เป็นตัวแทนของนางฟ้าทั้ง15ตนนะครับ จิตใจและความรู้สึกคงเส้นคงวาปกติสุภาพอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ มีความเมตตากรุณาซ่อนอยู่นะครับ และก็พระจันทร์ก็คือเลข2มีความเหนียวแน่นและเป็นปึกแผ่นเป็นดวงดาวที่เป็นตัวแทนของธาตุดินนะครับการใช้เลข2ในเบอร์โทรศัพท์มือถือในทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะครับแสดงว่าคนคนนั้นนะครับจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเช่นมีเงินใช้แบบคล่องมือมีเงินเข้าแบบคล่องมืออย่างนี้เป็นต้น ในด้านของที่ร้ายๆของเลข2ก็คือว่า ธรรมชาติก็คือเป็นลักษณะของจิตใจอ่อนไหวง่ายนะครับแปรปรวนนะครับ ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง ของคนอื่นไม่ชอบเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็มันผมว่ามันเป็นข้อดีนะที่ไม่ชอบเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับใครนะครับแล้วก็ไม่ชอบสุงสิงเรื่องของคนอื่นนะครับแต่ในทางตำราที่ในวงการปัจจุบันเนี่ยมองว่าเป็นคนที่ใจอ่อนนะครับผมมองว่า เลข2เนี่ยยังไงก็ไม่ใจอ่อนครับอาจจะเป็นคนที่ให้โอกาสคนด้วยซ้ำไปการให้โอกาสบางครั้งทำให้เกิดการเสียเปรียบนะครับแต่เลข2เนี่ยเมื่อเขาเสียเปรียบคนครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งในตนเองนะครับมีความเหนียวแน่นและเป็นปึกแผ่นเพราะว่าเป็นดวงดาวในเรื่องของธาตุดินนะครับถ้าเขาให้โอกาสคุณแล้วนะถ้าคุณทำโอกาสนั้นผิดพลาดคุณจะไม่ได้โอกาสครั้งที่2ครั้งที่3จากเลข2อีกเลยนะครับอันนี้คือจากการวิเคราะห์บนพื้นฐานของดวงดาวที่เป็นธาตุดินนะครับ ก็อยากจะบอกกันทุกๆคลิปนะครับว่าเบอร์มงคลเลขมงคลนะครับเลขพยากรณ์เลขศาสตร์ต่างๆนะครับ เป็นการพยากรณ์ที่ให้มันมีความเหมาะสมกับหน้าที่การงานเหมาะสมกับบริบททางสังคม ที่แต่ละคนนั้นมีหน้าที่การงานที่มีความแตกต่างกัน เบอร์มงคลเลขมงคลจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากคนร้ายๆให้กลายเป็นคนดีได้ครับ คนดีก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองคนไม่ดีก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเช่นกันคนเทาๆก็ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยเงินทองเช่นกัน แต่การปรับใช้เบอร์มงคลเลขมงคลเลขศาสตร์นั้นนะครับเท่าที่ผมเข้ามาอยู่ในวงการนะครับเข้ามาศึกษาใน มิติ จากครูบาอาจารย์หลายๆท่านตลอดระยะเวลา5ปีนะครับ ผมเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือให้กับคนเยอะมากครับและผมใช้หลักก็คือว่าตัวเลขสร้างความสมดุลให้กับชีวิตผมจะไม่เน้นในเรื่องของเลขกระแส นะครับแต่การเน้นเลขที่เป็นกระแสต้องอิงเลขตัวเลขที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตนะครับ เช่น คนเกิดวันที่1นะครับก็คือ01เดือนกุมภาก็คือเดือน02พ.ศ. 2529อย่างนี้เป็นต้นนะครับและเลขที่ขาดหายไปจาก10จาก1ถึง10จาก0ถึง10นะครับคือเลขอะไรนั่นคือเลขที่สมดุลของคุณผมจะเลือกตัวเลขสร้างความสมดุลเป็นการจับคู่กับคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลคู่ทรัพย์คู่โชคเพื่อที่จะให้เกิดการใช้ตัวเลขที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิต จากการเก็บสถิตินะครับว่าคนที่เข้ามาเปลี่ยนเบอร์กับผมเริ่มต้นนะครับมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นภายใน2เดือนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนให้กับคนทั้งครอบครัวอันนี้ก็อยากจะขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจในการวิเคราะห์เบอร์ตามเลขศาสตร์นะครับผมใช้ตำรานิทานชาติเวรศาสตร์ฮิบรูแล้วก็ศาสตร์ประยุกต์ในเรื่องของศาสตร์จีนแล้วก็ศาสตร์อินเดียเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะเป็นการลงรายละเอียดมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ บริบทหน้าที่ของแต่ละคนที่มีอยู่ในสังคมนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเช่นการหาเงินที่ง่ายมือการหาเงินที่คล่องมือเวลามีเรื่องราวเวลามีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิตคนคนนั้นเขากลับมองโลกในแง่ร้ายพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสไม่เครียดในการดำเนินชีวิตมีความสุขในการดำเนินชีวิตเช่นเลขปัจจุบันเลข2นะครับเลข2ก็คือว่ามีความเหนียวแน่นมั่นคงและเป็นปึกแผ่นคนที่ขาดเลข2ที่เป็นตัวเลขสร้างความสมดุลชีวิตการที่เขาได้ใช้เลขสร้างความสมดุลในชีวิตปุ๊บจะเป็นการเติมเต็มชีวิตของเขาเนี่ยให้เต็มร้อยมากขึ้นได้รับคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ แพลตฟอร์มในเรื่องของ YouTube นะครับ และปัจจุบันนะครับก็มีเพจนะครับก็คือฮวงจุ้ยโหราศาสตร์นะครับเริ่มต้นผมอยากจะเป็นบทวิเคราะห์ตั้งแต่เลข0ถึง99นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของการประยุกต์และปรับใช้ตัวเลขได้มากขึ้นนะครับข้อมูลพวกนี้ผมให้ฟรีครับเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกๆคนนะครับไม่เชื่อไม่งมงายมีสติอยู่บนพื้นฐานหลักการและเหตุผลเพื่อที่จะทำให้การประยุกต์ปรับใช้ตัวเลขนั้นส่งผลให้กับชีวิตในทางที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและกดไลค์กด Subscribe นะครับกด See First นะครับเพื่อที่จะให้เป็นการแจ้งเตือนก่อนหลังจากที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับและความเข้าใจจากการ ใช้เบอร์มงคลเลขมงคลและก็ประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ